Bond yield ที่ดีดขึ้นมารอบนี้ ถ้าดีดขึ้นไปต่อนะ ผมคิดว่ามันจะเกิดความกลัวในตลาดหุ้น ตลาดหุ้นจะมีแรงเทขาย และดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าในระยะสั้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตลาดสบายใจเรื่องสงครามการค้า แล้วมันกดให้ bond yield ลงมา หุ้นจะไปต่อ ดอลลาร์อาจจะไม่แข็งค่าแรงอย่างที่คิด
เรื่องของ credit rating นะครับที่ล่าสุดเนี่ยทาง Moodies ออกมาหั่น credit rating ของสหรัฐอเมริกาครับทำให้หลายคนก็กังวลนะครับว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ เรื่องนี้มีนัยสำคัญต่อมุมมองและความเชื่อมั่นของนักลงทุนแค่ไหนนะครับย้อนกลับไปในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนครับทาง Moodies ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือออกมาปรับลดอันดับเครดิตของสหรัฐจาก Triple A ซึ่งเป็นระดับสูงสุดลงมาเหลือ AA บวก AA1 นะครับโดยสาเหตุหลัก Moodies ก็บอกว่ามาจากภาระหนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและการขาดดุลงบประมาณเกือบ2ล้านล้านดอลลาร์ ต่อปีส่งผลทำให้ค่าใช้จ่ายในการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐอาจจะสูงขึ้นแล้วก็ลดความน่าสนใจในฐานะแหล่งลงทุนสำคัญของโลกได้ พอมีข่าวนี้ออกมานะครับตลาดก็ตอบสนองทันทีอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10ปีปรับตัวขึ้นไปแต่ระดับ 4.5% ETF นะครับที่สะท้อนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลงมาในตลาดฟิวเจอร์สด้วย นักลงทุนนะครับคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้นในการถือครองพันธบัตรโดย Moodies ก็บอกว่า หนี้ของสหรัฐอาจจะพุ่งขึ้นไปทะลุ 107% ต่อ gdp ภายในปี 2029 ก็ได้ แล้วก็มีรายงานนะครับระบุว่าระดับหนี้ต่อ gdp เนี่ยอาจจะทะลุระดับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ภายใน 4 ปี ซึ่งการขาดดุลจะพุ่งขึ้นไปแต่ระดับ 9% ของ gdp ภายใน 10 ปีด้วยนะครับจากทั้งภาระดอกเบี้ยเรื่องของการใช้จ่ายสวัสดิการต่างๆแล้วก็รายได้ที่ตกต่ำในตอนนี้ พอมีมุมมองของ Moodies ออกมานะครับทำให้หลายๆคนครับออกมาโต้ตอบไม่ว่าเป็นทำเนียบขาวนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐคุณสกอตต์เบเซนต์ครับ คุณสกอตต์เบเซนต์หลังจากเห็นข่าวนี้ออกมาตอบโต้ทันทีครับบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับโดย การที่ Moodies ออกมาปรับลดเครดิตเรตติ้งเนี่ยถือเป็น lagging indicator ครับเป็นตัวเลขที่ออกมาหลังจากที่เห็นเศรษฐกิจเกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็มีการบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากรัฐบาลของคุณโจไบเดน ที่ใช้จ่ายนะครับในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็งบประมาณที่เพิ่มขึ้นไม่ได้เป็นแผนเศรษฐกิจในช่วง100วันที่ผ่านมาแล้วก็ย้ำนะครับว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามตั้งใจจะลดรายจ่ายของรัฐบาลกลางแล้วก็กระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโต นอกจากนี้นะครับทำเนียบขาวก็ออกมาตอบโต้เช่นกันครับทำเนียบขาวออกมาโจมตีนะครับบอกว่าการที่ Moodies ออกมาหั่นเครดิตเรตติ้งเนี่ยก็ เป็นเพราะว่า ทางคนที่ทำการวิเคราะห์ครับคือคุณ มาร์คแซนดี้ มีแรงจูงใจทางการเมืองครับอันนี้ไปโจมตีเรื่องส่วนตัวเลยนะครับบอกว่า คุณมาร์คแซนดี้เนี่ยซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์จาก Moodies นะครับ เป็นคนที่มีความผิดพลาดมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีเจตนาทางการเมืองมาช่วยในการตัดสินใจลด credit rating ด้วยนะครับ แล้วก็มีมุมมองของหลายๆคนครับก็บอกว่าการปรับ credit rating แบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตกใจแต่อย่างใด เป็นเรื่องที่เห็นสัญญาณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของความผิดพลาดของการบริหารจัดการจากคุณโจไบเดน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นความตั้งใจนะครับที่อยากจะ discredit รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าตอนนี้อันดับ credit rating ของ Moodies ครับที่ถูกหั่นลงมาเนี่ยจะมีนัยยะมีความสำคัญในเรื่องของความน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ ถ้าดูจากข้อมูลนี้นะครับจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาครับ หลายสถาบันมีการปรับลด credit rating ของสหรัฐอเมริกาลงมาก่อนหน้าแล้วนะครับ เจ้าแรกที่ปรับ credit rating คือ S&P ครับ S&P เนี่ยหั่น credit rating ของสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ปี 2011 แล้ว จากตอนนั้นนะครับที่อยู่ในระดับ Triple A ก็ลงมาเหลือ Double A plus แล้วก็ทางFitch นะครับก็หั่นลงมาเช่นกันครับแต่ Fitch หั่น credit rating ลงมาในปี 2023 นะครับแล้วก็พอมาปีนี้ปี 2025 ครับ Moodies ก็หั่นลงมาทำให้ตอนนี้นะครับในมุมมองของสถาบันจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือทั้ง 3 แห่งเลยนะฮะตอนนี้เรตติ้งเนี่ยก็ไม่ได้มีใครให้เรตติ้งสูงสุดแล้วนะครับล่าสุดก็คือ Moodies ครับ Triple A คือระดับสูงสุดนะครับก็หั่นลงมาเหลือ Double A 1 ครับ แล้วก็ประเทศไทยอยู่ตรงไหนฮะประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับว่าถูก Moodies ปรับลดมุมมอง Outlook เช่นกันแต่ Credit Rating ยังคงอยู่เท่าเดิมก็คือ Triple A Triple B 1 นะครับอันนี้ก็เป็น มุมมองของ Credit Rating ซึ่งระดับนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นระดับ Investment Grade นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงไปต่ำกว่าระดับ BB 1 เมื่อไหร่ BB 3 เมื่อไหร่เนี่ยก็คือระดับ junk หรือว่า non investment grade แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สหรัฐครับแม้ว่าจะถูกปรับอันดับลงแต่ก็ยังคงถือว่าเป็นระดับ high grade อยู่ส่วนประเทศไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ในระดับ lower medium grade ครับในมุมมองของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็แน่นอนฮะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของอัตราหนี้นะครับต่อ GDP ของอเมริกากำลังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าทาง Moodies เลยออกมาเตือนแล้วก็ปรับ Credit Rating ครับ
ครับผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการก็คือว่า เรารู้กันอยู่แล้วว่าอเมริกากำลังสูญเสียสถานะเรื่องนี้ Credit Rating Agency 2 เจ้าก่อนหน้านี้ก็รู้มาก่อน Moodies ทำการ downgrade รอบนี้ก็เป็นการยืนยัน 2 เจ้าก่อนหน้านี้นั่นแหละ อ่ะ คำถามคือหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้มันก็อาจจะทำให้เกิด panic หรือว่าถูกตั้งคำถามสำหรับคนที่มี reserve เป็น US ดอลลาร์เยอะๆ ในแง่ของรัฐบาลนะ สมมุติว่าผมได้ดุลจากอเมริกาเยอะๆ ได้มีดอลลาร์อยู่ข้างในเงินทุนสำรองเยอะๆ ก่อนหน้านี้คือเฉพาะตัวทรัมป์เองกับนโยบายกำแพงภาษีเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกอยู่แล้วแหละว่าก็ต้องกระจาย diversify ไปที่สกุลอื่น หรือไปหาสินทรัพย์อื่นในการลงทุน พอเกิดเหตุสิ่งนี้ขึ้นมาอีกเรื่องนึงก็มันก็อาจจะย้ำชัด อีกมุมนึงที่ตัว จะกระทบกับตัวอเมริกาเองก็คือ เมื่อ credit rating ของตัวเองไม่ใช่ Triple A จากทุกสำนักอีกต่อไป มันแปลว่าอเมริกาหลังจากนี้จะต้อง จ่ายดอกเบี้ยให้มากขึ้นกว่าเดิมไหม กับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้กับตัวเอง คือมัน สิ่งที่ทรัมป์และคนอเมริกาอยากได้นะ ผมคิดว่าหนึ่งก็คือ อยากให้ตัวเลขดอกเบี้ยพันธบัตรของตัวเองอะลดลงมาเยอะๆ กับค่าเงินดอลลาร์อ่อนเพื่อที่จะส่งออกได้ แต่สองอย่างเนี้ยมันเหมือนเลือกทำพร้อมกันไม่ได้พี่ปั๊บ เพราะว่า Core Credit Rating ไม่ดีทำให้ดอลลาร์อ่อนเพราะคนไม่เชื่อมั่นก็จริง แต่สิ่งที่ตามมามันคือทำให้ bond yield ดีด ถามว่ามัน bond yield มันดีดจริงไหมอ่ะให้มาดูตัว bond yield 10 ปี ซึ่งมันก็ถูกตั้งคำถามนะสำหรับผมอะคือ ทำไมอยู่ดีรอบนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าเดือนพฤษภาที่ผ่านมาอย่าง bond yield 10 ปีเนี่ยตอนแรกลงไปต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย100 วันนะอยู่แถวๆประมาณสัก 4.1% แล้วก็เนี่ยดีดขึ้นมารอบเนี้ย ดีดขึ้นมาพร้อมๆกับถูกตั้งคำถามกันใน Wall Street ค่อนข้างเยอะว่าดอลลาร์ดีดขึ้นมารอบนี้พร้อมๆกับการที่ตลาดหุ้นก็วิ่งมาเรื่อย ทำไมมันแปลกๆคือ เกิดอะไรขึ้น แต่พอเลยเสาร์อาทิตย์มาปุ๊บ Moodies หั่นปุ๊บ มันก็เลยถูกตั้งคำถามเยอะเลยว่าเฮ้ยหรือว่ามีคนรู้มาก่อนว่า Moodies จะหั่นเรตติ้ง ก็เลยทำให้ bond yield ดีด แต่คราวนี้เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมอีกเรื่องนึงก็คือว่าไอ้ตอนที่ bond yield ดีดแรงๆรอบเนี้ยตอนวันหลังจากภาษีตอบโต้ใช่ไหมเนี่ยวันที่7เมษายน8เมษายนจนมาวันที่จุดสูงสุดของ bond yield 10ปีนะที่ประมาณ 4.6% วันที่11เมษายน ซึ่งมันตรงกับตอนที่ bond yield 30ปีเนี่ยขึ้นมาที่ 5% พอดี คือวันที่สกอตต์เบเซน คุยกับทรัมป์ แล้วขอ delay ภาษีตอบโต้90วันกับนานาประเทศออกไปแล้วก็ทำให้ bond yield มันเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาแล้ว bond yield ก็เริ่มปรับตัวลง รอบนี้มันขึ้นมาเนี่ยใกล้กับจุดสูงสุดเดิมของเมื่อวันที่11เมษายนอีกครั้งหนึ่ง คำถามคือทรัมป์จะเปลี่ยนท่าทีหรือพยายามจะ make deal เพิ่มขึ้นไหมเพราะการที่ไอตัว พันธบัตรรัฐบาลเนี่ย bond yield เนี่ยดีดตัวเด้งขึ้นไปเยอะๆเนี่ย รัฐมนตรีคลังเขาไม่ชอบ อ่ะอันนี้ก็ต้องมาดูอีกมุมหนึ่งเพราะนั้นมันถูกตั้งคำถามอย่างนี้ Bond yield ที่ดีดขึ้นมารอบนี้ ถ้าดีดขึ้นไปต่อนะ ผมคิดว่ามันจะเกิดความกลัวในตลาดหุ้น ตลาดหุ้นจะมีแรงเทขาย และดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าในระยะสั้น แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตลาดสบายใจเรื่องสงครามการค้า เช่น ได้ดีลกับ ประเทศพันธมิตรตัวคนอื่นๆ ในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้ แล้วมันกดให้ bond yield ลงมา หุ้นจะไปต่อ ดอลลาร์อาจจะไม่แข็งค่าแรงอย่างที่คิด คุณอยากได้หน้าไหน อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นมาจากทำเนียบขาวหรือเปล่าพี่ปั๊บครับ
ครับแล้วก็นอกจากแรงกดดันนะครับที่ออกมาตอบโต้ Moodies แล้วเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณทรัมป์นะครับก็ออกมาทวีตข้อความใน Truth Social ของตัวเองนะครับก็พิมพ์โพสต์ออกมาก็เข้ามากดดันประธานเฟดเช่นกันบอกว่าตอนนี้เนี่ย consensus นะครับทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะลดดอกเบี้ยแล้วแต่ประธานเฟดนะครับก็ยังคงล่าช้าแล้วก็ทำอะไรไม่ทันการไม่ยอมลดดอกเบี้ยสักทีนะครับก็ถือว่าพอมีข่าวอะไรที่ไม่ดีต่อเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยคุณทรัมป์ก็มักจะใช้โอกาสนี้นะครับเข้าไปกดดันแล้วก็โจมตีการทำงานของประธานเฟดนะครับ ขณะที่มุมมองของนักวิเคราะห์ครับตอนนี้หลังจากที่ Moodies ออกมาปรับลดเครดิตเรตติ้งทำให้สินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินทรัพย์เสี่ยงถูกแรงเทขายนะครับพันธบัตร bond yield เดินหน้าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมา แล้วก็นักวิเคราะห์จาก Franklin Templeton ก็เตือนเหมือนกันบอกว่าต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะนำไปสู่ตลาดที่เป็นภาวะ bear market แล้วก็เกิดแรง ความผันผวนนะครับในตลาดพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะว่าความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกำลังถูกลดทอนลงมาเรื่อยๆต่างชาติก็จะเริ่มลดถือครองลงไป ขณะที่นักวิเคราะห์จาก SocGen ออกมาวิเคราะห์เช่นกันบอกว่าสถานะของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐตอนนี้ในฐานะที่เป็น safe haven ก็กำลังถูกสั่นคลอนด้วย ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงไปแล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์ที่มีต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ negative เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะมีคนออกมาพูดบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแต่นักวิเคราะห์หลายๆคนก็ไม่ได้ตกใจนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ การที่ Moodies ออกมาลดเครดิตเรตติ้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแม้ว่าจะ ทำให้ตลาดกังวลไปบ้างแต่เรื่องนี้นะครับยังคงเห็นสัญญาณเศรษฐกิจที่มีความแข็งแกร่งอยู่แม้ว่าจะลงมาจาก Triple A ลงมาเหลือ AA1 เนี่ยก็ยังคงชี้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยไม่น่าจะตกใจอะไรกับข่าวนี้มากนักเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนออกมาปรับลดเครดิตเรตติ้งแล้ว พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกายังคงเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ถ้าถูกลดเครดิตลงเนี่ยนักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าจะกระทบต่อพันธบัตรของประเทศอื่นที่ใช้สหรัฐเป็นมาตรฐานด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะครับบางคนก็วิเคราะห์ไปบอกว่าอันนี้ต่างกับปี 2011 ครับที่ทาง S&P ออกมาลดเครดิตเรตติ้งของสหรัฐอเมริกาเพราะว่า ครั้งนี้เนี่ยตลาดไม่ได้ตกใจเพราะเป็นเรื่องที่รู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้วต่างกับตอนนั้นนะครับปี 2011 ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แล้วก็นักวิเคราะห์บางคนนะครับก็บอกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาถูกลดเครดิตนะครับนักลงทุนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งสัญญาณออกมาเตือนเท่านั้นขณะที่มุมมองของนักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กก็ออกมาบอกนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็จริงแต่ถ้าหากว่ายังไม่แก้ไขปัญหาเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับระดับหนี้ของสหรัฐอเมริกาก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาสูงกว่าประเทศอื่นที่มีเครดิตในระดับเดียวกันแล้วถ้าหากว่าหนี้ยังพุ่งไม่หยุดนะครับท่ามกลางการขาดดุลที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาทางเศรษฐกิจก็ได้ ระยะสั้นอาจจะไม่ได้น่ากังวลจริงแต่ถ้าเกิดระยะยาวนะครับไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับอาจจะกลายเป็น debt bomb ฮะหรือว่าระเบิดทางการคลังที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐก็ได้ทำให้วิกฤตนะครับแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดแต่ถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยอาจจะไม่รอดครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาจะไม่มีหลักประกันนะครับว่าจะมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งได้ตลอดไปแล้วก็หลายๆประเทศครับในอดีตที่ผ่านมาก็มีปัญหานะครับเริ่มมาจากปัญหาหนี้ที่ล้นประเทศแบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับคำเตือนของ Moodies อาจจะกลายเป็นสิ่งที่จริงก็ได้นะครับถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกายังไม่ได้แก้ไขปัญหาหนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน